มาเอาหมอนให้น้องให้พี่นะลูกมา ขึ้นมาเป่าผมนะคะ โอ้ย จ้า เอาเลยนะ น้องจะเป่าผมนะ นั่งดีๆนะคะ นั่งตรงๆดูดูหมานะคะกับลิงนะคะ ดูหมากับลิงนะคะ ยังคะ ถึงแล้วใช่ไหมจ้า หวีเองเหรอ หวีหน่อย อย่าแย่งดิเนี่ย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  เนี่ยเนี่ย เนี่ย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  เนี่ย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  เนี่ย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  ค่ะ no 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 ยายอย่าบังเขา ยายเขาดูหมาอยู่
เอ้ยผมแม่ผมอะไรนั่น
ยายดู
ผมใครนั่น
เอ้ย
ผมใคร
มาแล้วผมมาแล้วเลย โอ้ยเนาะ อย่าบังหนูตัว ห้องยังไงบ่อยห้องเลย เอา หล่นแล้ว ขอหน่อยได้ไหมคะ
ไม่
เอา ขอเยอะ เอาจ๋าจ๋าไอ้เสียงไหนไหนทีหลังหน่อยไม่ได้หรอกเดี๋ยวยายมัดผมให้หนูก่อน มัดผมให้หนูก่อนนะ ได้กี่ตัวลูกได้กี่ตัว ฮะ โอ้ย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 วิธีตบยุงไหม โอ้โอ้ไม่ถึงเลยลูก แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งยายจะจะเสร็จแล้วนี่มัดผมน้องแป๊บหนึ่งจะเสร็จแล้วค่ะแป๊บหนึ่งนะคะอย่าเพิ่งไปนะยุงนะ อย่าเพิ่งไปนะ อย่าเพิ่งไปนะคะ อย่าเพิ่งรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวคุณหมอตรวจก่อนเห็นไหมคุณหมอตรวจแล้ว ดูคุณหมอตรวจแล้วนี่ ว้าคุณหมอนี่น่ะ ว้ายคุณหมอ คุณหมอขา เห็นไหมเรียบร้อยแล้ว พัดลมต่อ ตามาแล้ว ฮะ ตามาจุ๊บๆเหรอ ตาเดินมาทำไมดูสิ ตามาจุ๊บๆเหรอ ตามาหาหนูเหรอเนี่ยดูสิ ไหนไหนเรียกตาที่ตาทำอะไรคะ ตาทำอะไร ตาทำเสาไฟให้หนูไง อ๋อเอาหลังขึ้นบน ดูที่ก่อนดิลิงก่อนดูลิง ลิงก่อน ดูนี่ต่อไป ปิดไหมยายปิดไว้นะ ปิดไหมคะ ยายไม่ปิดนะ โอ้ลิงถือแตงโมด้วย